ครับ
ซึ่งเรื่องบังเอิญที่ทำให้ขนมเนี่ยคือได้จุดรับในคาเฟ่ชื่อดังย่านสีลมด้วยอย่างนี้อันนี้คืออะไร
อันนี้คือก็ ปกติหนิงขายออนไลน์นะคะแล้วก็หนิงต้องส่งขนมไปที่วัดแขกบ่อยมากเลยให้
จ้ะ อ๋อเพราะ
ครับ
ลูกค้า
วัดแขกมีองค์พระพิฆเนศ
อ๋อใช
ใช่
ศักดิ์ส
่
ิ
แต่ทีนี้ค่าส่งค่ารถมันแพงหนิงก็รู้สึกว่าอยากช่วยลูกค้าประหยัดตรงนี้
ทธิ์ มันแพง อ๋อฮะ
คือจากจุดตั้งต้นเราแบบเฮ้ยอยากช่วยลูกค้าประหยัดอะให้เขาสะดวกด้วยมีจุดรับเงี้ยค่ะก็ไปขับรถเวียนหาดูนะแต่ยังไม่มีจุดที่ตรงใจ
เออ จ้ะ อืม
จนมาวันหนึ่งอยู่เสพงานศิลป์อยู่ที่หอศิลป์กรุงเทพ
จ้ะ
ก็มีความรู้สึกว่าวัดแขกขึ้นมาก็เลยชวนคุณสามีกับคุณลูกไปวัดแขกวันนั้นเลย
ไปวัดแขกกัน
ครับ
ก็ตอนไปคือฝนตกแบบที่ต้องเปิดที่ปัดน้ำฝนเลยนะแล้วตรงสีลมมาหาที่จอดรถยาก
ยากมาก
ค่ะใช่
ขึ้นชื่อตำรวจรอ
ที่สุด
จริง
เก่งด้วย
ใช่ใช่
จริง
ที่สุด
หาที่จอดรถยาก
ใช่
แล้วไงต่อฮะ
มาก
แล้วหนิงก็ขับไปฝนตกหนักก็ขับชะลอชะลอไปก็ดูยังไม่มีอะไรตรงใจ
เออ
พอดีได้ที่จอดรถตรงริมรั้ววัดแขกสุดริมรั้ววัดแขกพอดีเลย ที่จอดรถได้ที่จอดปุ๊บฝนหยุดตกด้วย
อืม
ก็แล้วก็มองไปด้านซ้ายเฮ้ยเป็นคาเฟ่ชื่อดังร้านหนึ่ง
อืม
แล้วแบบสวยแล้วก็มีความรู้สึกว่าใช่เลย
เออ
อืม
หนิงก็เลยลงไปแล้วก็คุยกับพี่เจ้าของร้านค่ะ
ครับ
บอกว่าหนิงกำลังหาทำเลศักยภาพนะเป็นจุดรับขนม
อืม
เขาก็มองหน้าหนิงแล้วก็บอกว่าผมกำลังหาคุณอยู่เลยครับ
จริงเหรอ
เฮ้ย
โอ้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องบังเอิญหมดเลยอะ
เหตุการณ์ขนลุกอะ ทุกอย่างมันเกิดโดยบังเอิญหมดเลยอะ
นี่ไง เหมือนแบบท่านจัดสรรให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นน่ะ
ทุกอย่างจัดสรรมา
ครับ
ซึ่งร้านเนี้ยคือเราไม่อยากพูดชื่อเดี๋ยวมันเป็นการโฆษณาเนาะแต่ร้าน
ค่ะ
เออ
เนี้ยดังมากเราไม่ใช่จะเอาของไปวางได้แบบเป็นจุดรับอะไรได้แบบพร่ำเพรื่อ
เออ
อืม
นี่เขาก็คือ
จัดสรรน่ะ
จัดสรรให้เราได้เลยอ่ะ
พอ คุยปุ๊บก็เลยมีการตกลงกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะก็เป็นจุดรับก็คือสามารถที่จะนัดเวลาไปรับหรือว่าให้ส่งไลน์แมนได้ทั่วกรุงเทพปริมณฑลค่ะ
ก็คือมีเหมือนอัดและง่ายเหมือนมีหับอยู่ตรงนั้นที่หนึ่ง
โอ้ยคุณหนิง ครับ
ใช
มีเก็บของตรง่นั้นได้ด้วยอย่างนี้ไง
ค่ะ
หลังจากนั้นชีวิตเป็นไงบ้างเปลี่ยนไปเลย
เออ
เปลี่ยนไหม
ไหมฮะ
จริง
ก็เรียกได้ว่าคือไม่ใช่เราว่าขอพรแล้วก็นอนรออย่างเดียวเนาะ
อืม
คือเราปฏิบัติด้วย
ใช่ ครับ
เราขยันเราพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเนี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็เหมือนกับว่าเราขยันเท่าเดิมแต่ผลลัพธ์มากขึ้น
อืม
ครับ
อืม
เป็นอย่างนั้นค่ะ
นี่ไง
ค่ะ
คือเป็นคนคิดดีทำดีอยู่แล้วขยันอยู่แล้วแต่ผลลัพธ์เราได้มากขึ้นจากการบูชาองค์เทพแล้วก็การทำดีแบบนี้
อืม ค่ะ ตอนแรกจุดเริ่มต้นขายเฉพาะออนไลน์อย่างเดียวแต่พอหลังจากนั้นรายได้มาประมาณเดือนแรกๆเลยที่เราทำธุรกิจขนมลาดูเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ อ๋อก็
เยอะไหม
ขาย ไม่เยอะขายได้วันแรกๆเลยตั้งแต่วันแรกเลยเนาะพอลงเว็บไซต์ไปวันที่2ก็มี รุ่งขึ้นก็มีคนติดต่อมาเลยแต่คือขายแบบวันละ5กล่อง10กล่องอะไร
อืม
ครับ
อย่างเงี้ย
อืม
เพราะเราทำเองเนาะเป็น homemade แบบนี้แต่พอหลังจากที่เราเริ่มขยายมีจุดรับสินค้าและต่างๆนานารายได้มันพลิกชีวิตเราเลยไหมคะ
เล็กๆน้อยๆใช่ใช่ ก็ ก็
หลักล้านเนี่ยเมื่อไหร่หลังจากเปิดร้านเนี่ยอยาก
หลักล้านนี่คือกี่
นี่
รู้หลักล้านเนี่ยเมื่อไหร่
เดือน
บางทีอาจจะยังไม่อยากจะบอกรายได้ก็ได้ไง
อยากรู้ว่าหลักเจ็ดหลักเนี่ยมันเมื่อไหร่คะ
ก็เรียกได้ว่าดูแลตัวเองและครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างได้
อ่ะพูดง่ายๆถามอย่างนี้เลยตอนนี้นี่คืออาชีพหลักเลี้ยงครอบครัวทั้งครอบครัวถูก่ไหม
ดีแหละ แก ใช
เป็นอาชีพของหญิงค่ะ
เป็นอาชีพหลักแล้วอะ
นี่เห็นไหมเธอ
คืออาชีพหลักคือเท่าที่มองบอกเลยแพ็กเกจดูดีมา
ไม่แล้วมัน
ค่
ก
ดูพรีเมียมไปหมดเลย
ะสวย
จริง
อะ
จริง
ไม่ซื้อเป็นของฝากเอาไปฝากเขาก็ได้
ใช่ซื้อ
ได้
ค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบแบบองค์พระพิฆเนศหรือบูชาพระพิฆเนศเราเอาไปฝากเขาให้เขาไปไหว้ได
ไปไหว้ท่านก็ได้
ใช้
มี่ พี่ลูกค้าหลายคนซื้อไปทานเล่นเองก็มี
เพราะอร่อย
เพราะอร่อยไงเลยซื้อทาน
บางคนไม่แต่ว่าก็
ก็คือ
เล่น
ซื้อทานเล่นก็ได้เหมือนกัน
ไหว้ แล้วก็ทานเล่นปกตินี่แหละนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ไง
อืม ค่ะ
นะ เคยมาออกรายการแฉตอนกลางคืน
นี่ไงนี่ไง
อืม
เพราะความบังเอิญพี่มดดำไปเจออีกเหมือนกัน
ใช่
เล่าให้ฟังหน่อยคือยังไง
คือตอนนั้นขายแต่ใน IG ค่ะยังไม่ได้มีเพจ Facebook เพราะเล่นไม่ค่อยเป็นก็ขายแต่ใน IG มีผู้ติดตามประมาณสัก500คน
500คน
แล้วพี่มดดำมากดไลค์
ห้า
แล้วก็คุยกับสามีตัวจริงไหมอะใครอะ
ไม่เราประเด็นคือพี่มดดำอ่ะจะไปกดไลค์สุดแต่เขากดแต่ไลค์แต่ผู้ชาย
ใช่
ไม่แต่มดดำอ่ะเรื่องมูเตนี่ต้อง
แต่ก็สู้ตายเหมือนกันนะ
ยกให้มดดำสู้ตายนะ
ก็ถามพี่มดดำเหมือนกันว่าแบบเอ้ยพี่มาเจอหนูได้ไงเขาก็บอกว่าฉันเล่น
ผมกดไลค์ปุ๊บ
IG เรื่อยๆไปแล้วก็เจอของเธอ
นี่ไงจัดสรรอีกแล้วไงขนลุกไปหมดแล้วแม่
จัดสรร พอ ก็เลยได้คุยกับมดดำถูกไหมแล้วก็ได้มาออกแฉ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากออกแฉปุ๊บ
เป็นไงฮะ
ก็
ถล่มทลาย
ใช่ค่ะ
ยอดก็ บเลยไง
ก็ดูแลครอบครัวและ
นี่ไง
นี่ไงอุ้ยขนลุกก็ทุกอย่างดูแบบ
คนรอบข้างได้
คุณหนิงเดี๋ยวเราต้องแลกไลน์กันแล้วล่ะ
ดูท่านจัดสรรหมดเลยอ่ะ
ได้เลย
เพราะว่าจะต้องสั่งซื้อแล้วก็ไหว้พระพิฆเนศที่บ้าน
จริงๆ นะคะ
แฉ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 ข่าวเช้า